นะครับ
เมื่อคืนจกนมเป็นไง
หลวงพ่อพัดครับ
เมื่อคืนหลวงพ่อไม่ได้ไปด้วย
เมื่อคืนหลวงพ่อไม่ได้ไปด้วยนะ
ทำไม
องค์ลงครับองค์ลงเมื่อคืน
องค์ลงจากคอไปเรียบร้อย คืนโจ๊กก่อนคืนโจ๊กก่อน
อืม
ตัวอย่าง
อ้าว
ดูตัวอย่างดู
ตอนนี้ สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับนุกสังคมรถซิ่งนะฮะ EP นี้นะครับผม EP พิเศษอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับผมไปดูงาน meeting ของกลุ่มปั้มสายนครลำพูนนะฮะว่ามีปั้มสายนากี่คันเนาะเพราะว่าคือก็จะมีส่วนมากก็ 99.99% อ่ะเป็นปั้มสายหมดเลยเดี๋ยวจะพาไปชมแบบว่ามีคันใหม่มาบ้างคราว EP ที่แล้วนี่คือเหมือนแบบเขาเรียกว่ามีทั้งปั้มสายมีทั้งความเร็วเนาะแต่วันนี้คือแบบเน้นปั้มสายแบบเต็มๆเลยสำหรับใครที่อยากจะดูเนาะอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe มาด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เราจะพาทุกคนนะฮะไปดูรถปั้มสายนะว่ามีคันไหนนี่คันแรกของเราก็คือ Strada นะฮะอันนี้ของประธานของกลุ่มสายเหนือนะตัวนี้อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นรถ ของเขาเรียกว่าโซนเชียงใหม่นี่ตัวนี้ก็มาเขาอ่ะเขาเรียกว่าเหมือนมาเที่ยวมาพบปะกันมาพูดคุยกันในข้างหลังก็อันนี้ก็เป็นรถผมนะนี่ข้างหลังก็จะเป็นมิตซูสตาด้าแล้วก็อันนี้รถของพี่ลินเนาะที่ดูรีวิวไปแล้วนะฮะ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าจอดพบปะคุยกันพูดคุยกันประมาณนี้นะตัวนี้ก็รถพี่ลินนี่รถพี่ลินอันนี้รถช่างอาเนาะ แล้วก็ตัวนี้นี่คันนี้คันเหลืองเขาเรียกว่าเหลืองไม่ใช่เหลืองธรรมดานะเป็นเหลืองกรมทางหลวงใช่ไหมครับ
ฮะ
ใส่แมสทำไมใส่แมสทำไม
ไอเปิ้ล
อายเปิ้ลแปลว่าอายคนอื่นนะนี่คันนี้รถแกนะเดี๋ยวยังไม่ได้รีวิวนะเพราะว่าเจ้าของเขาลีลากันอยู่ ลีลามากเลยดูดิ
มันต้องรถใช้งานต้องรอต่างบันไดก่อนต่างขืน
เออเนี่ยเกินอยู่ตั้งหลัง
มันน้อยมันน้อยมันน้อย
นี่คันนี้ก็รถพี่มนัสเนาะที่เราไปดูแบบคร่าวๆมาเลยไม่ได้รีวิวเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไปดูของอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าวันนี้รถที่มาวันนี้เยอะเยอะมาก
เดี๋ยวผมเข้าคนคอยเลย
นี่คันนี้ก็รถ Mazda Thunder แดงนะตัวนี้ก็มีหลายคันนะที่มาเนาะคันนี้ก็น้องทิวรถเขาเรียกว่ารถ TFR ฝาเหลืองแต่คันนี้พิเศษตรงที่ว่าเขาเป็น NA เขาเป็น NA แบบ เหมือนอารมณ์แบบ NA เก็บห้องเครื่องใช่ไหมครับผม
แม่นครับ
เอ๊ะทำไมถามก่อนว่าทำไมต้องเป็น NA อ่ะชอบ NA
ใช่ครับ
ชอบ NA น้องเขาบอกว่าน้องชอบ NA ชื่ออะไร
ชื่อทิวครับ
น้องทิวนี่ NA เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนว่า NA เป็นยังไงนี่ให้ดูประมาณนี้ก่อนว่า NA feel ประมาณนี้เนาะชิวๆคันนี้เขาบอกว่าเป็นรถขนเขาเรียกว่าขนของ
อ่า
เป็นรถขนของ
ของทะเลครับ
ของทะเลเค็มหน่อย
ครับเค็มหน่อย
เค็มหน่อยเอ๊ะรถพี่เจรถพี่เจรถพี่เจ นี่รถพี่เจ อันนี้ก็ดากอนข้างหลังบอกเลยว่านั่งซุ้มนั่งเผาอ่ะนั่งเผากันเลยตัวนี้ก็จะเป็น รถคอมนะอันนี้วีโก้นี่สายเครื่องเสียงสายบันเทิงเนาะตัวนี้เป็นรถของน้องชายนี่คันนี้เขาบอกว่าเป็นสีเขียวสีเขียวแบบเขียวเขาเรียกว่าสีเขียวแก้วอ่ะคันนี้ก็ ให้ดูผ่านๆมาก่อนก็ได้ว่าทรงบอกว่าทรงไม่ธรรมดาอ่ะให้ดูล้อดูล้อในล้อเงาเงาสีเขียวแบบฉ่ำๆนี่อีกคันนะเป็นL 200อันนี้ Mitsubishi L 200นี่รถของพี่ขวัญเนาะ นี่ตัวนี้ก็ทรงสวยยังไม่ได้รีวิวอันนี้ก็รถน้องไกนะตัวนี้ก็เขามาเรวิโก้เหมือนกันนะครับผมนี่วันนี้ก็จะมาให้ดูประมาณแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมทุกคน รถวันนี้ก็มาเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วมาตั้งแต่เช้าแต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่ายังไม่มีเวลาเพราะว่าต้องเหมือนอารมณ์แบบตั้งแต่เรามา meeting กันนี่คือเขาแบบเหมือนโควิดเขากำลังเพิ่งมาเนาะก็เลยแบบพูดคุยกันถ้าเป็นส่วนใหญ่แต่อยากให้ทุกคนมาดูนะว่า กลุ่มปั้มสายนครลำพูนก็มีรถ สวยๆบ้างคนที่ชอบปั้มสายในรถเก่าๆ body เก่าๆอะไรเครื่องเก่าๆก็รวมตัวกันวันนี้นะเดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์คนในงานดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงมายังไงเขาคิดถึงงาน meeting แค่ไหนเนาะอย่าลืมมาผมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า รถของคุณไม้นะแต่ให้พี่มนัสขับ นี่
และรถไหม
บอกเลยว่าท่อข้างนี่ควันดำๆสวัสดีครับพี่ไม้ นี่สวัสดีครับคุณไม้อันนี้เจ้าของรถเนาะเจ้าของรถมาด้าทันได้
เดี๋ยวก่อน ดึงออกก่อน
นี่อันนี้พี่มนัส เป็นไงเบาะเคอร์กี้
เยี่ยม
เบาะเคอร์กี้บอกเลยเขาบอกว่า
พี่เอามือกอดตรงนี้
ตอนนี้เนาะ
สองข้าง แล้วก็ยกออก
โอ้
เป็นไง
เยี่ยม
feeling เป็นยังไงพี่มนัส
นั่งดีครับกระชับ
กระชับดี
แต่ลุกยาก
ลุกนั่งลำบาก
ใช่
แต่บอกเลยว่าขับนี้สนุกแน่นอน
ขับสนุกขับสนุกกระชับตัวกระชับตัว
นี่ กระชับกระชับ
กระชับเลยขยับไปไหนไม่ได้เลย
ตอนเข้าออกง่ายเข้าง่ายออกง่าย
เข้าเจ็บนิดนึง
เข้าเจ็บนิดนึงออกละเป็นไง
ออกโอเค ออกต้องใช้กำลังแขนช่วย
กำลังแขนช่วยกำลังแขนเพื่อน
ใช่
นี่รถของคุณไม้นะเป็นไงคุณไม้หลังจากห่างหายในการ meeting คิดถึง meeting ไหมไม่ได้เจอกันนาน
คิดถึงครับ คิดถึงอยู่เพราะว่าไม่ได้เอาออกมาเลย
ปกติคันนี้นี่คือเป็นยังไงบ้าง
จอดที่บ้านอย่างเดียวครับไม่ค่อยเอาออกเพราะว่าช่วงนั้นปัญหามันเยอะคันนี้ครับคลัต
อ๋อ จะบอกว่าจะเก็บชุดใหญ่เลย
เก็บชุดใหญ่เมษา
เมษาเป็นไงเมษาเจอกัน
เจอกัน
เอ๊ะผมจองคิวรีวิวนะ
ได้
คุณไม้นี่บอกว่าธรรมดา น้องทิวถามสัมภาษณ์น้องทิวหน่อย
ครับฮะ
น้องทิวตั้งแต่ไม่ได้มา meeting นี้รู้สึกยังไงบ้างคิดถึงไหมคิดถึงบรรยากาศแบบนี้เป็นไง
ที่มีความสุขครับ
มีความสุข
เหมือนครอบครัวครับ
เหมือนครอบครัวคนอื่น
ใช่ครับ
ใช่ด้วยนี่รถน้องทิว นี่ให้ดู
ภาษาเหนือวันละคำ
ภาษาเหนือของเราอะไรวะ
เมียเขาเฮาขัง
นี่ผมไม่รู้นะอันนี้คือน้องเขาพูดเองเนาะนี่อันนี้ผมลงทุกคลิปอะผมลงไม่มีตัดต่อแน่นอน อ้าว นี่อันนี้เดี๋ยวผมพามาดูข้างหลังดีกว่านี่มาดูฝั่งนี้ฮะช่างอาเป็นไงโอ้โหเขาบอกว่าช่างอาคลิปนี้ไปไกลระดับ 10,000 วิวแล้ว เป็นไงบ้างครับผมรู้สึกยังไง
ก็โอเคครับผม
โอเค
ครับ
มันรู้สึกยังไงบ้างสำหรับแบบมา meeting ไม่ได้มา meeting นานคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ไหม
ครับผม
บรรยากาศแบบนี้เป็นไงบ้างชอบไหมครับ
ได้เลยครับ
ฝากถึงคนที่แบบชอบปั้มสายแต่ไม่มีกลุ่มหรือแบบอยากเข้าสังคมอยากเข้ากลุ่มที่แบบมีรถเนี้ยรู้สึกยังไงครับอยากให้เขาแบบรู้สึกเปิดใจอะไรเงี้ย
ถ้าเจอการทักได้ครับผม
นะเปิดเจอกันทักได้เพราะว่าเราไม่ได้ดุเหมือนหน้าตา
ครับผม ครับผม
แน่ยิ้มเรื่อยๆ <laughs> ชอบจริงๆอันนี้คุณเอ็มฝากร้านหน่อยฝากร้านได้ฝากร้านได้
M&V Sound ครับ
อันนี้คือรถคันไหนครับ
ครับ
วีโก้ใช่ไหม
ใช่ครับ
วีโก้คันนู้นนี่เครื่องเสียง
เครื่องเสียงเต็ม
อันนี้ ใครอยากได้เครื่องเสียงนี้ติดต่อคุณเอ็มได้เลย
ได้ครับ
แน่เดี๋ยวคุณเอ็มเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปรีวิวเครื่องเสียงดีกว่า
ได้เลย
เพราะว่าคุณเอ็มจะเป็นสปอนเซอร์เครื่องเสียงให้ผมฟรี
ได้
กระตุกว่ะ กระตุกว่ะนี่จับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยนี่จับมือ
ลำโพง4 นิ้วนะ ลำโพง
เอาทานินให้ผมเถอะครับผม <laughs> นี่คุณเอ็มนะนี่ก็ต้องฝากร้านด้วยนะคุณเอ็ม M and M
ครับ MV Sound
M V Sound เจอกันนะเครื่องเสียงระดับประเทศนี่ก็เป็นรถพี่ลินนะพี่ลินไปไหนวะนี่เดี๋ยวทำพี่ดิวกินอะไรครับ
จรวดลำพูนนะ
จรวดลำพูนนี่เขาบอกว่าพี่ดิวนี่2008 8ตับ ปิดหน้าเลยคิดถึงบรรยากาศ meeting แบบนี้ไหมครับ ไม่เลย
มันไม่มีอะไรอ่ะ
เครื่องเสียงเหรอ
เฮ้ย
อะไร
ใบ20เนี่ยหายไปกำ20 20อ่ะ
ไม่มีเงิน
มันไม่ได้จกนมอ่ะ
เต็มปากเต็มคำแต่ปิดแมสอยู่ไม่เป็นไรเมื่อคืนไม่ไปเนาะ
แล้วต้องสัมภาษณ์คนนี้นี่เมื่อคืนเสียไปกี่ร้อย
เป็นไงเมื่อคืนไปไหนมา
นอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้าน
ไอ้เจ๊
บ้านเมียเขาครับ
บ้านเมียเขาอีกแล้วไอ้น้องเขาพูดเองผมไม่รู้เรื่อง วันนี้รถพี่มนัสเป็นไงคิดถึงบรรยากาศแบบนี้นะครับผม
โอ้คิดถึงมากๆชอบครับ
ชอบไหม นี่อันนี้คนนี้ใครครับผม
คนนี้เจ้าพ่อลำปาง
ฝากร้านลำปางหน่อย เผื่อแบบมี FC โซนลำปางที่เขาเข้ามาดูเนาะ
อยากไปก็แถวการทีหาเลยครับ เข้าไปดูครับ
มีอะไรดีครับตรงนั้น
โอ้ ปากซอยครับ ปากซอยครับ เลดี้
เลดี้
1,500ครับกินมาม่าทั้งเดือน
อันนี้ สามารถแบบใครสนใจที่อยากจะจูนรถ จูนรถจูนอะไรได้ เดี๋ยว
ครบเซตครับ
ครบเซต
เชิญอินเตอร์
ปั้มสายก็ทำได้
ครับผม
เฮ้ยอันนี้คนนี้
เมื่อคืนจกนมเป็นยังไง
เดี๋ยวนี่อะไรห้อยคอครับผมขอดูหน่อย
ครับหลวงพ่อพัดครับนี่
ขายของหน่อยขายของหน่อย
เมื่อคืนจกนมเป็นไง
หลวงพ่อพัดครับ
เมื่อคืนหลวงพ่อไม่ได้ไปด้วย
เมื่อคืนหลวงพ่อไม่ได้ไปด้วยนะ
ทำไม
องค์ลงครับองค์ลงเมื่อคืน
องค์ลงจากคอไปเรียบร้อยคืนโจ๊กก่อนคืนโจ๊กก่อน ตัวอย่าง
อ้าว
ดูตัวอย่าง
ตอนนี้เขาก็ทำการปิดไฟไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เมื่อคืนตัวอย่างเมื่อคืน
เดี๋ยวสักแป๊บเราก็คงต้องที่จะกลับไป พักผ่อนแยกย้ายเนาะเพราะว่าเราตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊ม
หลักฐานตัวอย่างเมื่อคืนไม่ได้จกอ่ะเนี่ยดูหลักฐาน
อ้าวตอนนี้ก็ยังไม่จบนะเรื่องจกเขาเรียกจกอะไรพี่ผมไม่เข้าใจเลย ให้ผมให้ดูประมาณนี้พออันนี้ใครครับน้องพี่หรือว่าแฝดพี่หรือเปล่า
แฝดพี่
แฝดพี่
พี่ไม่ได้พี่ทำมาจากโมโห
โอเคอะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ถ้าเขาปิดไฟแล้วเราก็คงต้องเขาเรียกว่ากลับแล้วเนาะเพราะว่ามันดึกแล้วเราใช้สถานที่เขาเราก็ทำการขออนุญาตอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาเปิดไฟแล้วกัน
ก็มาจอดรถพูดคุยพบปะสังสรรค์เราก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครนะครับผมโอเคครับผมครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะพาทุกคนมาดูเขาเรียกว่า meeting ปั้มสายโซนเขาเรียกว่าโซนลำพูนเนาะลำพูนแล้วก็มีโซนเชียงใหม่มาเที่ยวบ้างอะไรนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะและเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมจะพาไปเขาเรียกว่าเนี่ยตอนนี้ผมดิวคนรีวิวรถไปละเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าว่าจะเป็นยังไงนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe มาด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ